กินดีมีการเพาะปลูกมีการเกษตรกรรมที่ดีนะครับเรามีการประมาณการแต่ละปีเนี่ยผู้ใช้น้ำของเกษตรกรเนี่ยใช้น้ำปีละ ครับนี่เป็นวันที่ผู้ว่าโครงการและก็เสนอเสนอแนะแนวทางการปฏิบัติต่างๆในส่วนของ ราชการนะครับว่าจะต้องประสานใครติดต่อใครนะครับนะครับในแต่ละพื้นที่ สมัยก่อนนี่มีแต่สวนปาล์มนะครับแต่ระยะหลังเนี่ยจะเป็นของสวนทุเรียนอายุร้อยปีนะครับส่วนมากจะมีอายุดีอายุต้องห้าสิบปีขึ้นไป นะสถานนี้เป็นสถานที่ผลิตประปาเพื่อการเกษตรของตำบลนาขาส่งให้กับในพื้นที่ต่างๆนะครับก็จะมีการ ขอรับเครื่องสูบน้ำจาก ราชการจังหวัดทางโรงเรียนร้อยสองล้านนะครับที่สามารถจะดำเนินได้นะครับ
เปิดตู้เลยเปิดตู้เลย เออ
นะคะ ลำดับต่อไปก็ขอเชิญท่านนายกอบตนาขา
ครับเรียนท่าน วิสาภูลสิริรัตน์ผู้ว่าจังหวัดผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพร ท่านจิรศักดิ์แสงหอยท่านนายอำเภอหลังสวน ท่านตัวแทนนายนพรมุสิกนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพร และท่านหัวหน้าส่วนราชการของจังหวัดชุมพรทุกๆท่าน ด้วยความเคารพครับกับผมนายอัศดากรฉิมมณีนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนาขา ในนามของชาวตำบลนาขาและทรัพยากรน้ำอย่างยั่งยืนของตำบลนาขาในวันนี้ ในโอกาสนี้เพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินงานของคณะทำงานและเป็นขวัญกำลังใจของพวกเราทุกฝ่าย จึงขออนุญาตเรียนท่านผู้ว่า ราชการจังหวัดชุมพรกรุณาเปิดการประชุม
ครับเรียนท่านท่าน ผู้บริหารแล้วก็ของส่วนท้องถิ่นทุกท่านที่มาร่วมประชุมนะครับท่านผู้ที่ มีส่วนเกี่ยวข้องแล้วก็พี่น้องท่านผู้เกียรติทุกท่านนะครับที่มาร่วมประชุมวันนี้นะครับ จริงๆในที่นาขาเนี่ยก็สืบเนื่องจากปีที่แล้วก็เคยมา รับฟังแนวทางการแก้ปัญหา ทำยังไงจะให้พี่น้อง ชาวนาขาหรือชาวหลังสวนนะครับซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นอาชีพเกษตรกรนะครับมี น้ำใช้ผมต้องมาก็ได้ น่าจะเพียงพอท่านมองเห็นภาพมากกว่าผมนะครับแล้วก็ เข้าใจเส้นทางน้ำเข้าใจว่าสิ่งต่างๆที่ต้องทำ มากมายนะครับยิ่ง ตอนอยู่น่าจะทำตรงนี้หลายเรื่องนะผมคิดว่าจะเป็นประโยชน์อย่างมากเลยที่ท่าน ได้ท่านรองสวรมาเห็นพอเรา ทำการเกษตรเนี่ย นั่นแรกวันนั้นท่านนายกสมเด็จ โกเนี่ยวันนั้นก็คุยไปนั้นสอบครับปีหลังจากปี หกห้าเรามีปัญหาเรื่องภัยแล้งท่านรองปีหกหกเนี่ย ทั้งรอบปีเนี่ยมีการขอ พันบ่อ แล้วก็พันบ่อนะครับแล้วก็ตัวเลขในชุมพรนะครับสำรวจมานะครับแปดพันบ่อ ตัวเลขเขาที่ตัวเลขขออนุญาตมีอยู่ สามพัน บ่อ อันนึงต้องคุยกันตรงๆว่าส่วนใหญ่พี่น้องที่ชาวสวนเนี่ยเขาไม่อยากเสียที่นะครับถึงถึงทำเป็นขุดบ่อบาดาลปลูกอะไรเนี่ย ท่านมีน้ำไหม มีแล้วพอไหม ต่อท่านก็จะได้ประโยชน์จากตัวนั้นด้วยเพราะถ้ามันกันน้ำนะเรื่องกันน้ำใต้ดินต่างๆมันได้มาหมดเลยแล้วก็พี่น้องที่ขุดบ่อบาดาลอะไรต่างๆพวกนี้มันได้ประโยชน์ได้อานิสงส์หมดเลยเมตรมาเนี่ยโอ้โหมาเนี่ย จะหายเลยนะปัญหาเรื่องของภัยแล้งเนี่ยทั้งท่าแซะตะทิวเมือง ที่จะมาแก้ปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนบางทีเขาก็ไม่รับทราบไม่ไม่ได้มาคุยกันเป็นทุกทุกทุกแห่งเลยเนี่ยตอนนี้ถ้าช่วยกันทำในทุกๆทางนะครับผมคิดว่าตัวจิ๊กซอว์เนี่ยมันนาขาทำอย่างนี้แล้วเนี่ย มันถึงจะมาต่อเนื่องเป็นเชื่อมได้ไม่งั้นถ้าทำตำบลเดียวบางท่านทำคนเดียวน้ำคนอื่นก็ไม่ท่านขุดลอกไว้ซะดีนะขุดนั่นดีน้ำมันไม่ไหลมาเพราะที่อื่นมันมันมันขวางน้ำเนี่ย จะรอแต่ เราจะมีน้ำใช้กันให้ได้นะครับคุยอยู่กับทั้งสมาคมไม้ผลกับทางพี่น้องเกษตรกรที่ปลูกการเกษตรก็คุยกันอยู่ตลอดเดี๋ยววัน เดี๋ยววันเดือนพฤษภาคมรดน้ำกันผมจะไปดูเรื่องการกระจายว่าทุเรียนเราไปแล้วเนี่ยมันไปยังไงเขาตรวจคุณภาพของเรายังไงนะครับเพื่อที่จะมามาก่อนน้ำอย่างยั่งยืนของพี่น้องชาวนาขาในวันนี้ครับขอบคุณครับ
ขอบพระคุณท่าน ผู้ว่าจังหวัดชุมพร เป็นอย่างสูงครับ เรื่องวาระที่สองนะครับ เรื่องเพื่อเพื่อสร้าง นะครับ เรื่องวาระป่าไหลหลาก น้ำท่วมขังในพื้นที่หมู่สิบเอ็ด
อยู่สามเส้นทางนะครับเส้นทางของคลองน้ำขาวเส้นทางของคลองมอง เส้นทางของคลองบางทุเรียนนะครับก็ในพื้นที่ของกรมชลประทานผ่านคลองตำบลนาขาหมู่ที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าก็จะเปลี่ยนชื่อเป็นคลองชลประทานนะครับ
ไปช่วยทางบางน้ำจืดแล้วก็ทุ่งตะโกด้วยนะครับ ในส่วนของแหล่งน้ำมีเส้นทางน้ำหรือลุ่มน้ำสายหลักอยู่สามลุ่มน้ำ คือหนึ่ง คลองน้ำขาวสองคลองมอสามคลองบางแทงแม่ ทั้งสามคลองนี้ต้องขอบคุณส่วนราชการต่างๆเมื่อสามสิบปีที่แล้วมีหลังจากสามสิบปีแล้วไม่มีการบริหารจัดการหรือการซ่อมแซมสิ่งที่ได้ก่อสร้างไว้เลยแม้แต่น้อย การทำที่น้ำอยู่ปัจจุบันที่นั้นมีเหลือน้อยมาก ทางให้น้ำไหลขนาดนี้ตื้นเขินจนไม่สามารถ
มีเจ้าของนั่นแหละครับมีเจ้าของ ที่มีเจ้าของนะครับที่ป่าไม้ครับ
แต่ว่าเอกสารสิทธิ์ไม่มีก็เล่นได้
ไอ้ไอ้มันอยู่นอนเนี่ยได้ อันนี้ที่ป่าเลนนี่นี่ตรงป่าเลนเนี่ยอันนี้ที่ปลูกของป่าเลนของป่าไม้แต่แต่เนี้ย
เอาแต่ป่าไม้ ป่าเลนไม่แตะ